อาดู
ไปอุลตร้าแมน วิ่งตามช้างเลย อุลตร้าแมนน้อย
พ่อขี่ช้างลูกวิ่งตาม โอ้ <laughs> ให้เขาหัดขี่นะคะ เพื่อที่แบบว่า เอ่อ เวลามีงานเขาจะได้ออกงานได้นะคะ เขามาอยู่ด้วยก็ไม่ได้มีคะแนน ไม่ได้มีเงินเดือนอะไรให้เขานะ เพราะว่าเราก็ไม่มีนะคะ เพราะว่าคะแนนของเราก็ซื้ออาหารไปให้เขาหมด อาจจะมีแต่ช่วยค่านมลูกชายเขานะคะ น้องสองขวบกว่าๆนะคะ อืม เดี๋ยวทากินต้นไผ่หน้าตี หน้าฟาดดากมากเลย เดี๋ยวจะมีการเดินทางนะคะ ของพ่อใหญ่ทองคำกับเด็กอ้วนนะคะ ไปที่บ้านคุณตาคุณยายนะคะ รอกำหนดเวลาที่แน่นอนแล้วจะแจ้งแม่แม่ เอฟ ซี ให้ทราบนะคะ รอ รอดู รอดูการ์ดงานเขาก่อนนะคะ ว่าวันไหน เวลาไหนแน่นอนนะคะ เดี๋ยวแจ้งแม่แม่ เอฟ ซี ให้ทราบนะคะ เป็นการเดินทางไปบ้านคุณตาคุณยายครั้งแรกนะคะ ที่มีน้องช้างไปด้วย ปกติตัวเองก็ไม่ค่อยได้กลับอยู่แล้ว ถ้าไม่มีธุระหรือไม่มี เอ่อ ทางบ้านไม่มีกิจกรรมหรือไม่มีงานไม่มี ไม่มีธุระอะไรจำเป็นก็จะไม่ค่อยได้ลงไปนะคะ เพราะว่าอยู่อย่างนี้ก็แม่แม่ เอฟ ซี ก็เห็นนะคะ แบบว่าทิ้งเขาไปไหนนานๆไม่ได้ ต้องคอยดูแล บอกแล้วว่าระวังตาเจ้าของ มันจะดีดตาใส่ตาเจ้าของนะ ไม่ได้ตาชไม่ได้ตาช้างนะ ตาควาน หญ้าก็ไม่กินนะ ไปกินไปคว้ากินต้นไผ่ถ้าไม่มีภารกิจแถวทางบ้านก็จะไม่ค่อยได้ไปค่ะ นานๆไปนะ ปีหนึ่งก็นับ นับได้อะ บางปีก็ไม่ได้ไป เอาจนพ่อแม่หน่อย คุณตากับคุณยายเอาจนแบบว่าเลิกโทรหาแล้วประมาณนี้แหละ โทรได้ก็ไม่ไปประมาณนี้ จะไปยังไงดูสี่ทหารเสืออยู่ที่บ้าน ไปทิ้งไปหลายๆวันก็ไม่ได้โดยเฉพาะป้าแก้วนะคะ ไม่ค่อย แกไม่ค่อยให้คนอื่นเข้าใกล้ เคย เคย เคยไปครั้งหนึ่งนะ แล้วฝาก ฝากควานด้วยกันนี่แหละ ให้เขาดูแล สายยางขาด ก๊อกน้ำหัก วันละสองรอบสามรอบก็ไม่ไหวนะคะ เขาจนเขาโทรตามก็ไม่ได้ ไม่ได้ทำธุระอะไรเสร็จเลยนะคะ ก็ต้องกลับมาก่อน เพราะว่าเขาอาละวาดหนักมาก <laughs> ก็เลยต้องกลับมาอย่าเข้าไปในแปลงเขาอ้วนกินอยู่แค่ตรงนั้นแหละอ้วน ฮะ เธอพูดกับฉันฉันก็ไม่ฟังเธอไม่เข้าใจ ไม่ต้องเข้าไปใกล้มัน อยู่ตรงนี้แหละนี่นะคะ แม่แม่ แม่แม่ท่านใดจะเมตตาค่านมให้เขาก็ได้นะคะ กิน อ่า หรือแม่จะสั่งเป็นนมให้ก็ได้นะคะ เป็นอะไรนะ คาร์เนชั่นรสน้ำผึ้งนะคะ สำหรับหนึ่งขวบขึ้น <laughs> ตัวเล็กๆขาเหี้ยนๆนี่วิ่งไว วิ่งไวมากไปแล้ว เอาฝากเป็นกำลังใจด้วยนะคะ แม่ๆค่ะ นะคะ เดี๋ยวจะลงเบอร์โทรไว้นะคะ แม่ๆติดต่อเบอร์โทรก็ได้นะคะ ถ้าอยากช่วยค่านมนะคะ เด็กน้อยนะคะ ค่านมค่าแพมเพิร์ส เราก็ได้ดูแลแต่ตัวเล็กนะคะ พ่อแม่ก็กินอยู่ด้วยกันนะคะ แต่ไม่ ไม่ ไม่ได้มีเงินเดือนให้ แต่เวลามีงานแห่งานเกี่ยวกับช้างเนี่ย คือมีให้อยู่นะคะ เออ ได้จากตรงนั้นมา ระวังมันซัดทรายไข่หัว
อาบน้ำไหม
อยากอาบก็อาบวะ
เอาเอาสายยางมันหน่อย
อาบไหมล่ะ สิหนาวไหมอ่ะ หมาไป แพนด้า
เอา
นะคะ ฝากเป็นกำลังใจด้วยนะคะ แม่แม่จ๋า
เอาสายยางให้หน่อย